ราสเบอร์รี่มาจากสวนค่ะ สองลูก <laughs> จัดการไปแล้วลูกคนละลูก <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย นั่น เด็กหญิงกินไปก็คายออกมา เปรี้ยวเหรอลูก อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะพี่น้อง อาดัมบอกอร่อย หมดแล้ว ราสเบอร์รี่ค่ะ สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้เด็กๆกินนะคะ เมื่อกี้ให้แล้วสองลูกเนาะ มันอยู่นอกรั้ว ของตัวเองนี่แหละ ของตัวเองนี่แหละ แต่เก็บยากจัง ได้มาแล้วค่ะ เสียงแอบแอบอยู่ข้างบน รอนะคะ ยังไม่ถึงมือน้องเลยนะคะ อาดัมจัดการไปก่อนแล้วหนึ่งลูกนะคะ เอฟาครับ ไม่ลูก เอาอีกไหมคะ เอวาก็เอา เอาไปคนละลูก เอาลูกใหม่ลูก มันร่วง มันร่วง คือไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะ ทำไมต้องให้หมากินก่อน <laughs> เขาก็ฮักลูกเนาะ <laughs> ก็รักลูกเนาะ มีประโยชน์นะคะ อยากให้น้องเจริญอาหารนะคะ อร่อยมาก เกลี้ยงเลย ขอบคุณครับ ต่อไปลูกแพรค่ะ ปอกแล้วนะคะ ต้องเป็นลูกแพรที่ปอกเนาะ เอามาให้ดูให้เทียบเนาะ ปอกแล้วเอาเม็ดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กกิน เขาจะเขาจะกินไหม ให้ลอง อันนี้ลูกแพรนะคะ รสชาติคล้ายฝรั่งสุกเนาะ คล้ายๆมักซิดา บ้านเราแพรฝรั่งที่เป็นแพรเหมือนลูกไอ้นั่นอะ เหมือนหัว เหมือน นี่อาดัมกินไม่ <laughs> กินไม่ลง <laughs> ดีแล้ว เฮ้ มีนกหน้าบ้าน มีนกหลังบ้านค่ะ เอาดูลูกกินอีกไหม หรือว่ามันยังไม่สุก มันยังไม่ฉ่ำครับ แต่น้องเอวานู่นนะคะ เอาไปเลียอยู่ข้างหลังนะคะ อาดัมไม่ชินกับผลไม้ที่มันจะออกหวานๆแบบนี้หรือเปล่า ไม่ชินเขาก็กินกล้วยอยู่นะ อีกไหมลูก เด็กหญิงเอวาคาบไปแล้วค่ะ คาบไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ อาดัม อาดัมลูกแพรครับ นั่นไปหยาดน้องเดี๋ยวบัดนี้ อืม อาดัมครับพี่อาดัม อาดัมครับ ชิ้นเล็กแล้ว อ่ะ ดำ ดำ มันไม่มองเลย ข้างนอกฝนตกมันแฉะ ฉันต้องง้อพวกเธอเหรอเนี่ย อันนี้คือเด็กหญิงเอวานะคะ ชิ้นเล็กนางมาเลียอ้าวเขาบอกน้ำลายพี่อารัมหนูไม่กิน <laughs> อารัมคายออกมาแล้วหนูไม่กิน ส่วนของนาง เดี๋ยวลองดูรอบบ่ายอีกครั้งนะ วางไว้ก่อน น้ำ อันนี้ที่เหลือที่เหลือนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเมื่อกี้ที่เหลือของน้องอาน้องเอวานะ สรุปแล้วก็คือน่าจะชอบอยู่แต่ว่าเพิ่งทานข้าวไปเมื่อกี้เนาะ ก็เลยเหลือนะคะ โอเคค่ะ